เมืองนอกนะครับ ท่านไหนที่อยู่เมืองนอกนะครับ การเลือกซื้อแป้งนะครับ ให้ดูนี่นะครับ ให้ดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ
Yo, he's so freaking fast.
นี่นะครับตัว สำหรับทำครัวซองนะครับ มาทำพวกซอสนะครับ แล้วก็มาทำพวกบะหมี่นะครับ
So freaking fast.
นี่นะครับ ถ้าอยู่เมืองนอกกันนะครับ เลือกซื้อแป้งที่มาทำปาท่องโก๋นะครับ นี่นะครับ แป้งที่ทำบะหมี่ทำครัวซองนะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปดูตัวโปรตีนนะครับ ถ้าโปรตีน 10 กรัมขึ้นไปก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้จะทำแป้งว่าวนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ มาดูคุณภาพของแป้งนะครับ
Because I can.
แป้งไทยนะครับ แป้งว่าวนะครับ
Because why not?
กับแป้งนิวซีแลนด์นะครับ การเลือกซื้อแป้งนะครับ
Yo,
ที่ทำปาท่องโก๋นะครับ จะต้องดูตัวนี้นะครับ เขาจะเขียนโปรตีนนะครับ
Because I can.
เห็นไหมครับ โปรตีนเขาจะเขียนเขาจะ
Because I can.
นะครับ เขาจะบอกนะครับ 10.3 นะครับ
You look like freaking car. Because yes.
10.3 นะครับ โปรตีนนี่ 10.3 นะ ครับ
Yo, I want box now, please.
อันนี้แป้งว่าวนะครับ ทีนี้มาดูแป้งเมืองนอกนะครับ ที่เขานิยมใช้มากที่สุดนะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ แป้งตัวนี้ใช้สำหรับทำ
Yo, don't shoot
พวกครัวซองพวกบะหมี่นะครับ
shoot you.
มาดูตัวโปรตีนนะครับ
I have a gun.
เห็นไหมครับ ตัวโปรตีนนะครับ
Don't shoot me, don't shoot me, don't shoot me.
โปรตีนนะ ครับ 10.5 นะครับ แป้งว่าวนะครับที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ คือคุณภาพนะครับ
Give me a sword, yes sir.
นี่นะครับ
I have to kill aura, kill aura.
ก็คือ หมายความว่าแป้ง ทั่วๆไปนะครับ แป้งที่
Oh,
โปรตีนน้อยนะครับ การมาทำปาท่องโก๋นะครับ
kill aura, haha.
มันก็จะแบบว่า
Haha, you
บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะครับ
buddy.
มันขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับ ของแป้งนะ ครับ
What's up? You wanna get killed aura?
โปรตีนมันน้อยนะครับ การมาทำมันก็เลยแบบ
And let me test what's up, you baby.
ดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่สม่ำเสมอนะครับ บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนะครับ
Oh,
ต้องดูที่โปรตีนนะครับแต่นะครับส่วนมากของที่ไม่ส่งมาเมืองนอกนะครับ
oh, oh, dodging skill.
เขาจะไม่ลงนะครับ
Oh,
เขาจะไม่ลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาส่งมาขายที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ถ้าแป้งเข้ามาเมืองนอกนะครับ
Oh
แป้งจะต้องมีคุณภาพนะครับ นี่นะครับ
no!
เห็นไหมครับ 10.3 นะครับ จะใกล้เคียงกับแป้งเมืองนอกมากนะครับ แค่ 2 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเลือกแป้งตาว่าวนะครับ มาทำปาท่องโก๋นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
360.
นี่นะครับ แป้งเมืองนอกนะครับ แป้งเมืองนอกนะครับ เมืองนอกนะครับ ท่านไหนที่อยู่เมืองนอกนะครับ การเลือกซื้อแป้งนะครับ ให้ดูนี่นะครับ ให้ดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ
Yo, he's so freaking fast.
นี่นะครับตัว สำหรับทำครัวซองนะครับ มาทำพวกซอสนะครับ แล้วก็มาทำพวกบะหมี่นะครับ
So freaking
นี่นะครับ ถ้าอยู่เมืองนอกกันนะครับ เลือกซื้อแป้งที่มาทำปาท่องโก๋นะครับ นี่นะครับ แป้งที่ทำบะหมี่ทำครัวซองนะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปดูตัวโปรตีนนะครับ ถ้าโปรตีน 10 กรัมขึ้นไปก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้จะทำแป้งว่าวนะครับ ครับ วันนี้จะทำแป้งว่าวให้นะครับ นี่นะครับ แป้งว่าวมาจากเมืองไทยนะครับ อันนี้น้ำหนักทั้งถุงนะครับ ก็จะประมาณ 1,027 กรัมนะครับ ทั้งถุงด้วยนะครับ อาจจะเลย 1 กิโลมานะครับ เพราะว่าเขาน้ำหนักถุงด้วยนะครับ อาจจะเลย 1 กิโลมานะครับ อันนี้ไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวนะครับ ไปซื้อที่ร้านเขาทำขนมไทยก็ได้นะครับ ไปขอซื้อจากร้านขนมไทยนะครับ ที่เขาทำขนมไทยนะครับ อันนี้เพื่อนให้มาครับ เพื่อนทำขนมไทยนะครับ เพื่อนให้มาไข่ขาวนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ จะอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำแป้งว่าวนะครับ อันนี้ไข่ขาวนะครับ ครับวันนี้จะทำแป้งว่าวให้ดูนะครับ ลูกค้าก็มาสั่งนะครับ ลูกค้ามาสั่งแล้วก็เลยทำนะครับ
Bro, what is wrong with this?
เห็นไหมครับ แป้งว่าวนะครับ จะทำแป้งว่าวให้ดูนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาเตรียมกันก่อนนะครับ
Oh, yeah, I'm not gonna tell you anymore. I'm gonna send all the way.
จะชั่งก่อนนะครับว่า
Oh, Blink. Blink makes you laugh. Oh.
นะครับแป้งว่าวนะครับ เดี๋ยวเรามา ขั้นตอนเตรียมแป้งก่อนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าสูตรนี้จะไม่เหมือนกับท่าน อาจารย์ท่านอื่นเขาสอนนะครับ ปาท่องโก๋ก็จะออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ผงฟูนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ จะเกินนิดเกินหน่อยก็ได้นะครับไม่ได้แบบว่าฟิต อันนั้นนะครับ ผงฟู เกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับเกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
I think I
ตัวสำคัญนะครับคือเราจะต้อง สังเกตแป้งที่เรานวดให้ได้นะครับว่าอ่อนขนาดไหนเหลวขนาดไหนแข็งขนาดไหนเราต้องสังเกตตัวนั้นให้ได้นะครับ น้ำอาจจะเพิ่มนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะลดนิดๆหน่อยๆนะครับก็แล้วแต่ว่าแป้งใหม่แป้งเก่านะครับแป้ง แต่ละรอบเนี่ยอาจจะความ ชื้นจะไม่เท่ากันนะครับ
You got so much boredom.
แบมเบาๆเสียงลง เบาๆเสียงลง นะครับเราก็จะร่อนนะครับ2รอบนะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ แป้งว่าวนี่จะใช้น้ำประมาณ617 615 กรัมเหมือนกันนะครับจะใช้น้ำเท่ากันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับถ้าได้เพิ่มก็จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะร่อนนะครับ2รอบนะครับคือแป้ง ของไทยนะครับ จะหยาบกว่านิดๆนะครับจะหยาบกว่านิดๆนะครับ จะหยาบกว่าแป้ง เมืองนอกนิดๆนะครับ แป้งเมืองนอกนี่จะเนียนมากเลยนะครับ นี่นะครับเราจะเตรียมแป้งไว้ก่อนนะครับ คือการเตรียมแป้งนะครับ ถ้าเราแป้งตัวนี้นะครับเราจะเตรียมไว้ตอนไหนก็ได้นะครับ แป้งปาท่องโก๋นะครับเมื่อเรานวดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีอายุของเขานะครับ เขาก็จะมีอายุของเขานะครับไม่ใช่ว่าพอนวดเสร็จแล้ว จะทอดตอนไหนจะ หมักไว้ตอนไหนกี่ชั่วโมงกี่ยามอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าแป้งถ้านวดแล้วเขาจะมีอายุของเขานะครับ ก็มีวันหมดอายุนะครับ คือจำพวกผงฟู พวกยีสต์พวกแอมโมเนียอะไรก็ตามนะครับ เขาก็จะ มีหมดอายุนะครับ เหมือนกันครับทุกอย่างนะครับ จะมีหมดอายุนะครับ ถ้าหมดอายุแล้วมันก็จะไม่ฟู มันก็จะแข็งจะกระด้างอะไรไปทำนองนั้นนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนผสมขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ไข่ขาวนะครับ เราขึ้นตาชั่งให้ดูเลยนะครับ ของเหลวนะครับ ของเหลวเนี่ยนะครับ ให้จำเอาไว้เลยนะครับว่าอันนี้ไข่ขาวนะครับ150 กรัม150 50 151นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำให้ดูนะครับ ว่าน้ำกับไข่เนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้น้ำนะครับ615 กรัมนะครับ น้ำ615 กรัมนะครับ แป้งว่าวนะครับ น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่น 30 องศานะครับ ใช้น้ำอุ่นนวดนะครับ จะเข้ากันเร็วนะครับ นวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับ เพราะว่าแป้งปาท่องโก๋จะไม่นวดนานนะครับ จะไม่ใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าถ้าเรานวดนานเกินไปแป้งจะเหนียวนะครับ พอไปทอดแล้วปาท่องโก๋ก็จะออกมาเหนียวนะครับ ไม่กรอบนะครับ เราจะต้องใช้น้ำอุ่นนะครับ 30 องศานะครับ เพื่อที่จะนวดให้เข้ากันเร็วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือน้ำนะครับ น้ำ615 กรัมนะครับ เห็นไหมครับ เราใส่ให้ถึง 615 นะครับ 615 นะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำนะครับ มาต่อนะครับ น้ำตาลนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้ง 1 กิโลนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อ 1 กิโลนะครับ ไม่มีคำว่ากักสูตรนะครับ ไม่มีคำว่ากักสูตรนะครับ อยากทำได้ อยากทำเป็นนะครับ พยายามเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ แล้วเราก็จะได้ความรู้นะครับ เพราะว่าทุกๆคลิปเนี่ยจะบอก เคล็ดลับนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ ถ้าคลิปไหนไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ลงนะครับ โอเคนะครับ อยากเป็นอยากเก่งให้เข้าดูนะครับ ดูให้จบ ดูให้เข้าใจ แล้วค่อยลงมือทำเป็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กักสูตรนะครับ ไม่รู้จะกักไปทำไมนะครับ เกลือนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ลดได้เพิ่มได้นะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ น้ำตาล 2 นะครับ แอมโมเนียนะครับ แอมโมเนีย 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ช่วยให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ แอมโมเนียนะครับ ปาท่องโก๋ถ้าไม่ขึ้นฟูนะครับ เราจะได้น้อย ขายเราก็ขาดทุนนะครับ พอทำไปทำขายนะครับ ปาท่องโก๋ที่ไม่ฟูนะครับ พอไปทำขายแล้วขาดทุนแน่นอน 100% นะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะนะครับแอมโมเนียไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ ถ้าเราใส่พอเหมาะพอควรแล้วไม่มีคำว่าอันตรายนะครับทุกอย่างนะครับมีทั้งโทษมีทั้งประโยชน์นะครับแล้วแต่เราจะใช้เป็นหรือไม่เป็นนะครับ ไม่มีเป็นอันตรายนะครับถ้าเราทำถูกหลักถูกต้องนะครับ โอเคนะครับไปต่อนะครับ ยีสต์นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ายีสต์ ช่วยในการหมักเท่านั้นเองนะครับถ้าเราใส่เยอะไม่เร็วไม่กรอบนะครับไม่เร็วไม่กรอบไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับยิ่งเป็นอากาศร้อนๆยิ่งไม่ควรที่จะใส่เยอะนะครับยีสต์นะครับ ไม่จำเป็นนะครับน้ำเท่านั้นนะครับที่จะต้องปรับให้มันแป้งมันสมดุลนะครับน้ำเท่านั้นที่จะปรับให้แป้งเนี่ยมันสมดุลนะครับว่าอ่อนแข็งเหลวนะครับ ไม่มีคำว่ากักสูตรนะครับ ถ้าผมไม่อธิบายถ้าผมไม่บอกรายละเอียดเคล็ดลับนะครับผมให้สูตรไปคุณก็ทำไม่ได้ครับ ไม่มีทางครับให้สูตรไปเปล่าๆไม่มีทางทำได้นะครับ น้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้ง1กิโลนะครับ อันนี้ไข่ขาวนะครับที่เราชั่งนะครับที่เราชั่งไปนะครับ150 กรัมนะครับ น้ำนะครับ ถ้าเป็นน้ำอุ่นนะครับจะนวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับ ยีสต์นะครับเมื่อเราใช้แล้วนะครับ เราเก็บเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะครับอย่าวางไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่า มันจะระเหยนะครับถ้าเกิดว่าเราวางไว้ข้างนอกนะครับยีสต์เนี่ยจะหมดคุณภาพนะครับมันจะ ไม่มีคุณภาพนะเราต้องใส่ตู้เย็นนะครับ ผงฟูนะครับเมื่อเราใช้แล้วนะครับเราปิดฝาให้สนิทเลยนะครับอยู่ในห้องอุณหภูมิธรรมดานะครับอยู่ในห้องธรรมดาไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับผงฟูนะครับอยู่ในห้องธรรมดานะครับผมไม่ว่าจะเป็นผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาแอมโมเนียนะครับต้องปิดฝาให้สนิทนะครับ มิฉะนั้นแล้ว มันจะหมดคุณภาพนะครับมันจะอ่อนตัวลงนะครับ โอเคนะครับ สลับมือใหม่นะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่แป้งลงไปนะครับ แล้วเราก็เตรียมน้ำไว้นะครับน้ำอุ่นเหมือนกันนะครับเตรียมไว้จุ่มมือนะครับ ถ้าน้ำไม่พอเราก็ใช้น้ำตัวนี้สะบัดใส่นะครับ ไม้พายก็จุ่มนี้ก็ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่า การทำวิธีทำนะครับแม้แต่วิธีทำหรือสูตรนะครับจะไม่เหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นสอนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราทำไม่ได้กันนะครับตรงนี้ที่เรายังทำไม่ผ่านกันนะครับที่เรายังมันทำไม่ผ่านกันนะครับเพราะว่า ยังสังเกตแป้งไม่ได้นะครับว่าแป้งอ่อนแป้งเหลวขนาดไหนนะครับ ก็น้ำก็ใกล้ๆเคียงกับที่ได้ ถ่ายทอดให้ดูนะครับว่าน้ำก็อาจจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เพิ่มไหมอาจจะได้เพิ่มนะครับ เพราะว่าแป้งว่าวนี่บางทีก็ เป็นแป้งเก่าแป้งใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลงมานวดด้านล่างนะครับคือเครื่องปรุงใส่หมดแล้วนี่จะใส่อีกไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลงมานวดข้างล่างนะครับ นี่นะครับมือจุ่มน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่า มันแข็งนะครับเราก็สะบัดน้ำใส่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าน้ำจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกถูกนะครับ ว่าน้ำพอดีไหมนะครับ นี่นะครับซาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ซาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน้ำ615 กรัมนะครับน้ำ615 กรัมนะครับ นะครับ สะบัดอย่างนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มเข้ากันแล้วนะครับเราก็เร่งนะครับเร่งความเร็วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือเคล็ดลับในการนวดนะครับ นวดยังไงไม่ให้ติดมือนวดยังไงไม่ให้ติดกระมังนะครับ พอ มันเริ่มเข้ากันแล้วนะครับมันเริ่มแบบ แป้งมันเริ่มเข้ากันแล้วเราก็เร่งครับเร่งความเร็วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งมันตั้งตัวนะครับ ถ้าแป้งมันตั้งตัวนะครับมันก็จะติดไปหมดนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าแป้งว่าวแป้งนวดแป้งปาท่องโก๋เนี่ย จะไม่นวดนานครับ นวดแบบลุ่มหลวมครับ นะครับ นวดแบบลุ่มหลวมนะครับอย่าไปนวดแน่นครับถ้านวดแน่นแล้ว ปาท่องโก๋เรามันจะไม่ค่อยฟูครับ นี่นะครับเดี๋ยวจับแป้งให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ615 กรัมนะครับ ไข่ขาว150 กรัมนะครับถ้าเกิดว่าไข่ขาว100 กรัม เราก็ต้องเพิ่มน้ำนะครับ น้ำกับไข่ขาว765 กรัมนะครับ765 กรัม นะครับ765 กรัมนะครับคือของเหลวใน765 กรัมนะครับถ้าเกิดว่าไข่ขาวน้อยเราก็เพิ่มน้ำไปให้ถึงนะครับให้ถึงนะครับถ้าสมมุติว่าไข่4ใบ มันไม่ถึง150นะครับเพราะว่าไข่4ใบมันไม่ถึง150อยู่แล้วครับไข่4ใบจะอยู่ในประมาณ135 กรัมนะครับเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปแต่นี่ไข่ขาวเพื่อนเขาให้มานะครับมันเยอะครับก็เลยใส่ไข่ขาวไป150 กรัมนะครับ เข้าใจนะครับ ไข่ขาว4ใบนะครับ4ใบน้ำหนักก็จะประมาณ135 กรัมนะครับทีนี้เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปให้ได้765 กรัมนะครับเข้าใจนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะ ใส่ถุงนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ ย้อนกลับดูนะครับให้ย้อนกลับดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดซ้ำมากๆเดี๋ยว มีบางท่านก็จะรำคาญเอานะครับถ้าซ้ำ <laughs> บ่อยๆนะครับ โอเคนะครับการสอนนะครับ ยากนะครับการสอนที่จะให้เข้าใจเนี่ย ยากกว่าทำปาท่องโก๋อีกนะครับไม่รู้ว่า ถ้า FC ท่านไหนเข้าใจนะครับก็ จะดีมากครับ จริงๆแล้วการทำปาท่องโก๋มันไม่ได้ยากนะครับสอนยากกว่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยว แป้งอ่อนขนาดนี้นะครับแป้งขนาดนี้นะครับเราจะพักแป้ง3ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงครึ่งนะครับเราจะมากลับแป้งนะครับเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวจะมากลับแป้งให้ดูนะครับว่าแป้งเราอ่อนขนาดไหนนะครับ จากนี้ไปถึง1ชั่วโมงครึ่งแป้งเราจะอ่อนขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมา บอกอีกทีหนึ่งนะครับอีก1ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราก็ใช้ผ้าคลุมไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ให้โดนลมนะครับโอเคนะครับ มาดูขั้นตอนกลับแป้งนะครับ นี่นะครับแป้ง ที่เราหมักได้ครบเวลา1ชั่วโมงครึ่งนะครับทีนี้เราจะมากลับแป้งนะครับ ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเราจะหมัก ที่หมัก1ชั่วโมงครึ่งนะครับเราจะมากลับแป้งนะครับ ก็มือจุ่มน้ำเหมือนเดิมนะครับน้ำก็เป็นน้ำอุ่นนะครับที่จะ จุ่มมือนะครับเพราะจะได้ไม่ติดมือนะครับ วิธีกลับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แป้งก็จะเริ่มอ่อนตัวลงนะครับเริ่มอ่อนตัวลงนะครับ เราจะพักแป้งต่อไปอีกนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับ เรา จะให้สังเกตอีกนะครับนี่นะครับ เราจะพักแป้งต่อไปอีกนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับเราก็ปูบนกระดานเตรียมทอดนะครับ มาดูขั้นตอนปูแป้งนะครับ ขั้นตอนปูแป้งนะครับ นี่แป้งว่าวนะครับเมื่อเราพักแป้งได้หมักแป้งได้ครบเวลานะครับ3 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราหมักแป้งได้ครบเวลานะครับ3 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะปูนะครับ เพื่อที่จะเตรียมทอดนะครับ เมื่อเราปูแล้วนะครับเราก็จะพักไว้ประมาณ 20-30 นาทีเราก็ทอดได้นะครับ มือจุ่มน้ำมันนะครับ มือจุ่มน้ำมันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ติดมือนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แป้งเราจะไม่แข็งนะครับและก็จะไม่เหลวนะครับแป้งจะอ่อนนุ่มนวลนะอันนี้แป้งว่าวนะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ จะจับให้ดูนะครับ จับให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเรา
What is so
จะพักแป้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับเราก็จะตัดทอดนะครับถ้าเราอยากทอดเร็วนะครับเราก็ปูบางๆนะครับแต่ถ้าเราไม่ ต้องการเร็วนะครับ
Kill him.
เราก็ปูหน้าหนาไว้นะครับ การทำแป้ง
Soga.
4 ก้อน 5 ก้อนนะครับ หรือหลายๆก้อนนะครับ การปูแป้งนะครับเคล็ดลับนะครับ ถ้าอยากให้ปาท่องโก๋สวยนะครับ อย่าปูทีเดียวนะครับ อย่าปูทีเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีแป้งอยู่3ก้อน4ก้อน5ก้อน หรือหลายๆก้อนนะครับ ให้เราทยอยปูนะครับ ให้เราทยอยปูอย่าปูทีเดียวนะครับ เพราะว่า แป้งถ้าเราปูแล้วนะครับ เขาจะมีอายุ อยู่ในกระดานนะครับ ไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ หลังจาก3ชั่วโมงแล้วนะครับ ความฟูของเขาก็จะอ่อนตัวลงนะครับ ความฟูนะครับ ก็จะอ่อนตัวลงนะครับ เพราะว่ายีสต์แอมโมเนียอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะอ่อนตัวลงนะครับ เขาจะไม่ฟูเหมือนกับชั่วโมงที่ 1 2 นะครับ ปาท่องโก๋จะขึ้นฟูดีนะครับ ในช่วงชั่วโมงแรก ชั่วโมงที่2นะครับ ฉะนั้นนะครับ แป้งแต่ละก้อนนะครับ ที่เราปูนะครับ เราจะทอด ให้หมดภายใน2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมง ไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมุติเราปูนะครับ เราปูแล้วนะครับ ภายใน3ชั่วโมงเราต้องทอดให้หมด ก้อนนั้นนะครับ เราพยายามทยอยปูนะครับ ทยอยปูนะครับ อย่าปูทีเดียวนะครับ ให้ทยอยปูนะครับ ให้เราเซตเวลาเองกะเวลาเองว่าเราจะขายแต่ละก้อนเนี่ย ใช้เวลากี่ชั่วโมง กี่นาทีถึงจะหมด แล้วต่อก้อนที่2แล้วต่อก้อนที่3แล้วต่อก้อนที่4นะครับ ให้ทยอยปูนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเคล็ดลับในการปูแป้งนะครับ ไม่ใช่ว่ามี4ก้อน5ก้อนก็จะปูทีเดียวนะครับ ปูได้แต่ต้องทอดให้หมด ภายในเวลา3ชั่วโมงนะครับ ปูได้นะครับ แต่ให้ทอด ให้หมดภายใน3ชั่วโมง นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าจะปูทิ้งไว้4 5 6 7ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแป้งมันจะมีอายุของเขาเองนะครับ มันจะมีอายุนะครับ ปูได้ครับ แต่การขึ้นฟูเนี่ยมันก็จะอ่อนตัวลงนะครับ ช่วงที่มันสวยเนี่ยก็คือช่วง 1-2 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงแรก ชั่วโมงที่2นะครับ มันจะฟูสวยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะใส่ถุงสวมมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับ
Start ฮัลโหล
คลุมไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณสักไม่เกิน 30 นาทีเราก็ตัดทอดได้นะครับ เราก็ต้องเช็คดูว่าแป้งของเรานะครับ มันคลายตัวดีหรือยังก่อนที่เราจะทอดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปคือขึ้นรูปแล้วก็ทอดนะครับ ขั้นตอนต่อไป